ในปี 1980 นะครับ มีคดีหนึ่งซึ่งเกิดขึ้นกับดารานางแบบของ Playboy ชื่อดังคนหนึ่งนะครับ โดยที่เป็นคดีฆาตกรรมที่ถือได้ว่าโด่งดังที่สุดในปีนั้นเลยทีเดียว เดี๋ยวเราไปฟังกันต่อใน EP นี้นะครับว่าเกิดอะไรขึ้นใน EP นี้ครับ สวัสดีครับมาพบกับผม diamond phachara
และฝนพัฒนันค่ะกับลึกลับจับมาเล่า EP ที่
197 EP ที่แล้วใช่ไหมเป็นดาราฮอลลีวูด
อ่า ค่ะ
EP นี้เนี่ยก็จะเป็นหนึ่งในจะบอกว่าเป็นดาราฮอลลีวูดก็ไม่ใช่เพราะว่าเธอเพิ่งจะมาแสดงหนังได้เพียงแค่เรื่อง2เรื่องแต่ว่าเธอเนี่ยโด่งดังมาจากการเป็นนางแบบเพลย์บอยนั่นเอง
อื ม อืซึ่งพล็อตเรื่องชีวประวัติเธอเนี่ยอารมณ์เหมือนกับสาวน้อยมาหาความฝันในเมืองอะไรทำนองนี้เลยซึ่งมันดูเหมือนกับว่าชีวิตเนี่ยกำลังจะไปได้สวยนะแต่แล้วเนี่ยมันก็พลิกล็อกอะไรบางอย่าง
กลายมาเป็นว่าเป็นคดีที่โด่งดังที่สุดในช่วงปี 1980 เลยทีเดียว
ใช่แล้วค่ะ
แต่ก่อนที่จะไปเริ่มฟังเรื่องราวในวันนี้กันเนี่ยเพื่อนๆก็อย่าลืม
เหมือนเดิมเลยค่ะกดไลค์กับ Subscribe นะคะเป็นกำลังใจกับพวกเราด้วยนะคะ
ใช่แล้วครับแล้วเดี๋ยวเรื่องราวในวันนี้เนี่ยจะน่าสนใจขนาดไหนไปติดตามกันในลึกลับจับมาเล่า EP นี้ครับ เรื่องราวนี้นะครับเป็นเรื่องราวของดาราที่โด่งดังมากๆคนหนึ่งนะที่มีชื่อว่า Dorothy Stratten โดยที่เธอคนนี้นะครับชื่อเดิมของเธอเลยจริงๆเนี่ยไม่ใช่ Dorothy Stratten นะครับแต่จะเป็น Dorothy Ruth Hook Stratten ซึ่งเธอคนนี้เนี่ยเกิดเมื่อวันที่ 28 กุมภาพันธ์ปี 1960 นะครับโดยที่ในก่อนหน้านั้นเนี่ยเธอยังไม่ได้ย้ายมาอยู่ที่สหรัฐอเมริกานะครับแต่ว่าเธอเนี่ยอยู่ในแวนคูเวอร์ของแคนาดาเธอเนี่ยเติบโตขึ้นมาในครอบครัวเล็กๆนะครับที่ไม่ได้มีอะไรโดดเด่นมากนักฐานะบ้านเนี่ยก็ไม่ได้ร่ำรวยหรืออะไรนะจนกระทั่งเธออายุ 18 ปีนะครับก็ได้มีการมารู้จักกับบุคคลผู้ที่มาเป็นสามีในอนาคตของเธออย่าง paul snider นาย paul snider คนนี้เนี่ยเขาได้รับฉายาว่าเป็นแมงดาชาวยิวนะครับเพราะว่าเขาเนี่ยมักจะชอบจับหาผู้หญิงที่มีหน้าตาสวยๆผู้หญิงที่มีฐานะร่ำรวยอะไรแบบนี้นะเพื่อที่จะมาเป็นแหล่งทำมาหากินหรือว่าเป็นแหล่งเงินให้กับเขานั่นเองโดยที่นายคนนี้เนี่ยเขามาเห็นโดโรธีนะครับแล้วเขาก็ได้รู้สึกว่าโดโรธีเนี่ยเป็นแหล่งหาเงินชั้นดีเลยเพราะว่าโดโรธีนะครับเธอเนี่ยมีหน้าตาที่สะสวยและก็หุ่นดีอย่างมากเลยโดยในตอนนั้นเนี่ยเธออายุเพียงแค่ 18 ปีเท่านั้นเองโดยที่พอเนี่ยวินาทีแรกที่เห็นโดโรธีนะครับเขาเนี่ยค่อนข้างมั่นใจเลยว่าโดโรธีจะต้องเป็นแหล่งหาเงินชั้นดีให้กับเขาซึ่งตัวโดโรธีเองเนี่ยก็ไม่ได้คาดคิดนะครับว่าจะมีใครมาจีบเธอหรอกโดยเฉพาะคนมีตังเนี่ยก็ไม่น่ามาจีบเธอนะซึ่งนายพอคนนี้เนี่ยเขามีการแต่งตัวให้ดีมากๆเลยนะครับแล้วก็มีใส่แบบแหวนพงแหวนเพชรใส่สร้อยใส่อะไรเยอะแยะเต็มไปหมดเลยซึ่งมันทำให้ดูแล้วก็ดูเป็นบุคคลที่น่าเชื่อถือดูเป็นบุคคลที่ ร่ำรวยนั่นเองนะจึงทำให้เธอเนี่ยถูกนายพอนะครับเข้ามาจีบโดยที่ไม่รู้เลยว่านายพอเนี่ยหวังเอาผลประโยชน์จากเธอเขาเข้ามาทำทีเป็นจีบแล้วให้เข้าของมีค่ากับเธอนะครับทำให้เธอเนี่ยตายใจแล้วคิดว่านายพอนะครับตั้งใจเข้ามาจีบเธอจริงๆโดยที่หลังจากทั้งคู่นะครับได้คบหากันเนี่ยนายพอก็มีการหลอกล่อให้โดโรธีนะครับถ่ายแบบพวกภาพที่เป็นภาพโป๊เปลือยอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็ส่งภาพถ่ายนี้เนี่ยไปยังที่นิตยสาร Playboy นะครับเพื่อที่จะแบบบอกว่าเราเนี่ยอยากจะสมัครเข้ามาเป็น Bunny Girl ก็คือนางแบบประจำนิตยสาร Playboy นั่นเองนะนิตยสาร Playboy ถ้าใครไม่รู้จักเนี่ยมันเป็นนิตยสารที่เกี่ยวข้องกับแบบคล้ายๆนิตยสารที่มีรูปภาพวาบวิวของผู้หญิงอ่ะพูดง่ายๆซึ่งเป็นนิตยสารที่ชื่อดังมากๆเลยของสหรัฐอเมริกานะครับโดยที่มีเจ้าของอย่าง hugh haffner เนี่ยเป็นเจ้าของ Playboy อยู่นั่นเองโดยที่เขาเนี่ยตั้งใจส่งภาพของโดโรธีนะครับเพื่อไปแข่งขันในการประกวดรายการที่มีชื่อว่า Great Playmate Hunt นะครับซึ่งเป็นรายการครบรอบ 25 ปีของนิตยสาร Playboy นะก็เป็นเหมือนกับส่งมาเพื่อที่จะมาประกวดกันว่าใครจะได้เข้าไปเป็น Bunny Girl ได้รับรางวัลนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยก็ส่งเข้าไปนะครับโดยในปี 1978 เองเนี่ยโดโรธีนะครับได้ขึ้นเครื่องบินไปเพื่อที่จะไปโชว์ตัวของจริงนะเพราะเหมือนกับเธอเนี่ยได้ผ่านเข้ารอบอะไรทำนองนั้นนะเข้าไปแล้วปรากฏว่าเธอเนี่ยก็ได้รับการบรรจุเข้าเป็นหนึ่งใน Bunny Girl ให้กับ Playboy นะครับแล้วมันไม่ได้จบเพียงแค่เท่านั้นนะเพราะว่าในปีถัดมาในปี 1979 เนี่ยเธอได้รับเลือกให้เป็น Playmate of the Month หรือว่าเป็นเหมือนกับ Bunny Girl แห่งเดือนนั่นเองนะครับเธอจึงได้ถูกเปลี่ยนนามสกุลจาก Hoogstraten อะไรที่ยาวๆเนี่ยให้กลายมาเป็น Stratten เฉยๆนะครับเพื่อให้ง่ายต่อการจดจำนั่นเองหลังจากนั้นเนี่ยชีวิตเธอก็เริ่มแบบพลิกผันเลยจากแบบดินขึ้นไปสู่ดาวเลยทีเดียวนะครับซึ่งเธอเนี่ยจะต้องถูกรับการดูแลเข้าผมหน้าตาอะไรต่างๆนานาเพื่อให้แบบสมกับการเป็นหนึ่งในสาว Bunny Girl ที่มีดีกรีเป็นถึง Playmate of the Month เนี่ยโดยที่ในช่วงเวลานั้นนะครับไม่ใช่เพียงแค่เป็นโชคลาภของนาย paul snider อย่างเดียวนะที่ได้ปลุกปั้นโดโรธีขึ้นมาจากการที่ส่งไปมั่วๆเพื่อที่จะมาส่งเงินมาเลี้ยงดูแลเขานั่นแหละพูดง่ายๆก็เป็นแมงดาเนาะแต่ hugh haffner เนี่ยก็มองเห็นเม็ดเงินที่เกิดขึ้นได้จากโดโรธีเหมือนกันก็คือตัวเจ้าของนิตยสาร Playboy เนาะเขาก็มองว่าโดโรธีเนี่ยจะต้องถูกแบบนำไปปลุกปั้นแล้วก็สร้างเม็ดเงินให้เขาได้อย่างมหาศาลเลยทีเดียวซึ่งทั้งคู่เนี่ยก็ไม่ได้คิดผิดนะครับแต่มันก็เริ่มมีเหตุการณ์ที่ไม่ค่อยดีกับโดโรธีเกิดขึ้นนะครับเพราะว่าในช่วงเวลานั้นเนี่ยมันก็มีข่าวลือนะครับว่า hugh haffner เนี่ยเขาก็ไม่ได้หวังผลประโยชน์ทางด้านเงินอย่างเดียวแต่เขาเนี่ยก็หวังผลประโยชน์ทางด้านร่างกายจากโดโรธีเหมือนกันโดยที่เขาเนี่ยก็เหมือนกับเสนอนะว่าถ้าอยากจะได้ดีในวงการนี้เนี่ยก็ต้องมายอมหลับนอนกับเขานะครับเพื่อแลกเปลี่ยนกันกับการที่ได้รับโอกาสดีๆในวงการซึ่ง ตอนนั้นเองเนี่ยก็มีข่าวว่า hugh haffner เองเนี่ยก็มีการแบบลงมือทำอะไรที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่กับโดโรธีไป เพื่อที่ให้โดโรธีเนี่ยแลกกับการได้รับชื่อเสียงตามที่เล่าไปก่อนหน้านี้นะ โดยตอนช่วงเวลาที่มันเป็นข่าวไปเนี่ยโดโรธีก็ไปแก้ข่าวนะแล้วก็บอกว่าไม่หรอกมันเป็นความผิดพลาดของฮิวเฉยๆเขาไม่ได้ตั้งใจที่จะลงมือข่มขืนเธอหรืออะไรทำนองนั้นนะครับก็เหมือนกับปกป้องไปในตัวนั่นแหละพูดง่ายๆแต่ถึงแม้ว่ามันจะเกิดเรื่องราวอะไรแบบนี้ขึ้นนะครับบุคคลรอบข้างไม่ว่าจะเป็น hugh haffner เองหรือว่าเพื่อนๆของโดโรธีเองเนี่ยต่างก็เตือนนะครับว่าไอการที่คบกับ paul snider ก็คือแฟนของเธอเนาะมันเป็นสิ่งที่แบบเลวร้าย เพราะว่าคนคนนี้เนี่ยต้องการที่จะหวังเงินจากเธอเนี่ย 100%เพราะว่านายคนนี้เนี่ยก็แทบไม่ได้ทำงานอะไรนะครับให้เธอเนี่ยเข้าไปทำงานเนาะแล้วก็ส่งเงินมาเลี้ยงดูเขาอย่างเดียวเลย ก็เป็นหน้าที่หลักของเหล่าแมงดานะครับที่ทำอะไรแบบนี้โดยที่ตัวเธอเองเนี่ยก็มองว่าเพื่อนๆเนี่ยคิดผิดจริงๆแล้วนายพอคนนี้เนี่ยเป็นคนดีนะนิสัยดีดูแลเอาใจใส่เธอดี จนสุดท้ายนะครับในเดือนมิถุนายนปี 1979 เนี่ยพอกับโดโรธีก็ได้แต่งงานกันที่ลาสเวกัสนะครับโดยที่ทั้งคู่เนี่ยได้ไปเช่าอพาร์ตเมนต์หรูนะครับอยู่ที่เวสต์ LA ที่อยู่ใกล้กับซานตาโมนิกานั่นเอง หลังจากนั้นนะครับชีวิตของโดโรธีเนี่ยก็ดีขึ้นเรื่อยๆ เหมือนกับกราฟที่แบบพุ่งขึ้นเลยนะ เพราะว่าพอมาในปี 1980 เนี่ยเธอกลับได้รับรางวัล Playmate of the Year เลยทีเดียวนะครับ หรือว่าเป็นสาว Bunny Girl ที่ดีที่สุดแห่งปี 1980 เลย นั่นก็แปลว่าชีวิตการงานของเธอในวงการบันเทิงเนี่ยกลายมาเป็นว่าเธอพุ่งขึ้นอย่างสูงแบบรวดเร็วมากๆเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าตัว hugh haffner เองเนี่ยตั้งใจจะปลุกปั้นเธอนะครับให้ไม่ใช่เป็นเพียงแค่นางแบบที่ถ่ายนิตยสารวาบหวิวแล้วชื่อดังเท่านั้น ต้องการจะปลุกปั้นเธอเนี่ยให้เป็นดาราที่โด่งดังในวงการภาพยนตร์เหมือนกับมาริลีนมอนโรเลยทีเดียว โดยที่ฮิวนะครับก็ได้ฝากงานเธอเนี่ยเข้าไปแสดงหนังได้ถึง 2-3 เรื่องเลยในช่วงปีนั้นนะครับ โดยเรื่องที่โด่งดังของเธอเนี่ยก็จะมีการได้รับบทเป็นหุ่นยนต์ Sexpot นะครับที่อยู่ในภาพยนตร์แนว comedy sci-fi เรื่องหนึ่ง ซึ่งในช่วงเวลานั้นมันก็ทำให้เธอเนี่ยได้รับเงินอย่างมากมายมหาศาลเลย กลับกันกับนาย paul snider นะครับที่ในช่วงเวลานั้นเองเนี่ยเป็นแมงดาที่คนรอบข้างเนี่ยรู้กันดีเลยว่าตั้งใจมาหลอกเอาเงินจากโดโรธี โดยที่โดโรธีเนี่ยก็เหมือนกับไร้เดียงสาเนาะที่ไม่รู้ว่าผู้ชายเนี่ยเขามาหลอกเอาเงินตัวเอง ซึ่งนายพอเนี่ยก็ใช้ชีวิตเหมือนเกาะกินแบบนั้นไปเรื่อยๆทุกวันทุกวันนะครับ กลับกันกับโดโรธีที่ชีวิตการงานเนี่ยพุ่งขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลย โดยในปี 1980 เนี่ยเธอก็ได้รับงานแสดงหนังอีกหนึ่งงานนะครับ โดยที่มันเป็นภาพยนตร์ตลกเรื่อง They All Laugh ซึ่งเป็นงานแสดงที่เหมือนกับจะพลิกผันเธอไปเลยก็ว่าได้นะ พลิกผันในที่นี้คือไม่ใช่หมายถึงว่าชีวิตเธอในวงการบันเทิงมันดีขึ้นนะ แต่เป็นเพราะว่า ผู้กำกับที่กำกับหนังเรื่องนี้เนี่ยนายปีเตอร์บ็อกดาโนวิชนะครับในเวลาต่อมาเนี่ยทั้งคู่ก็กลับมีข่าวฉาวด้วยกันนะโดยที่เธอเนี่ยไปรู้จักกับนายปีเตอร์คนนี้นะครับในเดือนตุลาคมปี 1979 ในปาร์ตี้โรลเลอร์ดิสโก้นะครับซึ่งทั้งคู่เนี่ยก็ได้มีการรู้จักกันแล้วก็ไปสานต่อความสัมพันธ์กันอย่างลับๆโดยที่นาย paul snider เนี่ยไม่รู้นะว่าทั้งคู่เนี่ยถูกตาต้องใจกันแล้วก็แอบไปเหมือนกับมีชู้พูดง่ายๆนะครับทำให้หลังจากนั้นเนี่ยทั้งคู่ก็แอบมีความสัมพันธ์ลับๆกันอยู่เรื่อยๆโดยที่นาย paul snider ไม่รู้แต่ความลับมันก็ไม่มีในโลกนะครับเพราะว่าสุดท้ายเนี่ยนาย paul snider เนี่ยก็เริ่มที่จะรู้แล้วว่ามันเหมือนกับว่าโดโรธีเนี่ยมีอะไรแปลกๆบางอย่างเกิดขึ้นเหมือนกับชอบทำตัวลับๆล่อๆอยู่แปลกๆจนสุดท้ายเนี่ยเขาจึงต้องจ้างนักสืบเอกชนมาเพื่อสืบหาเรื่องราวของโดโรธีแต่ด้วยความที่ว่าโดโรธีกับปีเตอร์บ็อกดานโนวิชคนนี้เนี่ยคนนึงเป็นผู้กำกับคนนึงเป็นดาราชื่อดังนะครับทำให้มันไปตามสืบไม่ได้ยากเลยจนสุดท้ายนะครับเขาจึงได้รู้ว่าปีเตอร์ผู้กำกับคนนี้กับโดโรธีเนี่ยแอบเป็นชู้กันนะครับซึ่งหลังจากที่พอรู้แล้วเนี่ยนายพอก็เลยได้ไปพูดคุยกับโดโรธีนะครับถามว่าทำไมถึงทำแบบนี้อะไรอย่างนี้นะเป็นที่ว่าตามปกติแล้วพอคนโดนจับได้ว่ามีชู้จะต้องขอโทษและบอกเลิกทำนู่นนี่นั่นนะเหตุการณ์มันพลิกนะครับเพราะว่าโดโรธีเนี่ยบอกว่าเธอเนี่ยต้องการจะหย่าร้างกับนาย paul snider และต้องการที่จะไปแต่งงานกับปีเตอร์แทนนะ กลายมาเป็นเหตุการณ์คดีพลิกเฉยเลยหรือจะเป็นเพราะส่วนหนึ่งเธอเนี่ยได้ตาสว่างขึ้นมาเนาะแล้วได้รับรู้ว่าจริงๆแล้วโดนแมงดาเนี่ยตามเล่นงานอยู่ตามคอยจิกกัดเอาเงินจากเธออยู่ตลอดเวลานั่นเองนะแล้วพอได้มาเจอคนที่รักเธอหรืออาจจะไม่ได้รักหรอกแต่อย่างน้อยก็มีหน้ามีตาในสังคมเนี่ยเธอก็อาจจะรู้สึกดีมากกว่านั่นเองโดยที่หลังจากที่เกิดเรื่องราวเหตุการณ์นี้ขึ้นนะครับที่โดโรธีเนี่ยต้องการจะหย่าร้างกับพอปรากฏว่าพอนะครับแอบไปสะสมปืนนะไปซื้อปืนลูกซองขนาด12เกจมานะครับโดยที่เขาเนี่ยเริ่มไปฝึกเรียนยิงปืนแล้วก็พยายามเตรียมที่จะทำเหตุการณ์อะไรบางอย่างนะโดยที่ในตอนนั้นเนี่ยก็ไม่มีใครรู้นะว่าจู่ๆเนี่ยทำไมนายพอเริ่มอยากจะเรียนยิงปืนแล้วก็สะสมปืนขึ้นมานะ แต่ในช่วงเวลานั้นเองนะครับในช่วงที่แบบนายพอกำลังเตรียมการที่จะทำอะไรบางอย่างซึ่งเราก็อาจจะไม่ต้องเดามากนะว่าเขาต้องการจะเตรียมการจะทำอะไรแต่ในตอนนั้นเองเนี่ยโดโรธีก็เริ่มรู้สึกผิดนะครับที่เธอก็รู้ทั้งรู้อยู่แล้วว่านายพอคนนี้เนี่ยอยู่ไม่ได้แน่ๆถ้าไม่มีเธอเพราะว่าเธอเนี่ยเลี้ยงดูเขามาอย่างตลอดพูดง่ายๆคือเธอสงสารนะครับโดยที่เธอเนี่ยไม่ได้คิดว่าจะกลับไปคืนดีกับเขานะแต่เธอเนี่ยคิดขึ้นมาได้ว่าเอางี้เดี๋ยวเธอเนี่ยจะเหมือนกับตกลงเรื่องส่วนแบ่งในด้านการเงินถ้าเธอได้เงินมาเท่าไหร่จะแบ่งให้เขาเท่าไหร่อะไรเงี้ยเพื่อให้นายพอเนี่ยอย่างน้อยก็ได้มีรายรับนะครับเพราะว่าเธอก็คงมองประมาณว่านายพอเนี่ยอาจจะเป็นคนส่งเธอเข้าวงการมาได้จนสำเร็จผลักดันเธอให้มาสมัครเพย์บอยอาจจะเป็นในแนวทำนองนั้นนะครับแต่ว่ามันก็ไม่ได้มีบทสัมภาษณ์ของเธอออกมาเนาะในช่วงเวลานั้นโดยที่เธอนะครับก็ได้มีการนัดหมายกับนายพอนะครับเพื่อที่จะมาตกลงกันเรื่องที่ว่านี้ก็คือเรื่องการเงินนั่นเองซึ่งเธอเนี่ยได้นัดกับเขานะครับมารับประทานอาหารกลางวันกันในวันที่8สิงหาคมปี 1980 ที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งในลอสแองเจลิสนะครับโดยที่ทั้งคู่เนี่ยก็มีการพูดคุยหย่าร้างกันอย่างเป็นทางการ แล้วก็ตกลงกันเรื่องการเงินนะว่าจะแบ่งกันยังไงอะไรยังไงตามที่เล่าไปก่อนหน้านี้นะครับหลังจากนั้นเนี่ยเธอก็บอกว่าเดี๋ยวเธอจะเข้าไปเก็บข้าวของในอพาร์ตเมนต์ที่เช่าอยู่ร่วมกันนะครับออกมาเพื่อที่จะไปอยู่กับนายปีเตอร์บ็อกนาโนวิชแทน แต่ปรากฏว่าผ่านไปอีกได้ประมาณ 5 วันหลังจากการนัดเจอกันล่าสุดนะครับโดโรธีเนี่ยก็กลับไปยังอพาร์ตเมนต์ของนายพอนะครับที่เช่าอยู่กับเธอเนี่ยเพื่อที่จะไปเอาทรัพย์สินเอาข้าวของอะไรของเธอออกมาตามที่เธอได้บอกนะ ปรากฏว่าพอหลังจากที่เข้าไปในวันนั้นเนี่ยก็คือประมาณ 11:45 นนะครับที่อพาร์ตเมนต์แห่งนั้นเนี่ยก็ไม่มีใครได้พบกับเธออีกเลยจนกระทั่งมีคนนะครับเพื่อนบ้านเนี่ยเห็นว่าในบ้านที่เนี่ยมันไม่มีใครออกมานานแล้วจึงหาคนนะครับเข้าไปเปิดอพาร์ตเมนต์นั้นดูนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยได้ยินเสียงอะไรแปลกๆดังขึ้นมาจากในห้องนั้น ปรากฏว่าเข้าไปนะครับได้พบเจอกับสภาพที่เกิดเหตุที่ค่อนข้างจะแย่มากๆเลยนะเพราะว่านายพอเนี่ยได้ใช้ปืนที่ตัวเองไปซื้อมานะครับมาจัดการสังหารโดโรธีอย่างโหดเหี้ยมนะครับเข้าไปที่บริเวณแบบช่วงใบหน้า และหลังจากนั้นเขาก็ได้มีการกระทำตนเองนะครับเพื่อหนีความผิดไปพร้อมกับโดโรธีซึ่งทางตำรวจเนี่ยที่เข้าไปพบเจอภาพเนี่ยปรากฏว่ามันเหมือนกับมันมีการที่ว่าหลังจากที่นายพอเนี่ยสังหารโดโรธีไปแล้วเขาเนี่ยจัดการลงมือขืนร่างของเธอในขณะที่เธอเสียชีวิตไปแล้วซะด้วยซ้ำนะครับเพราะมันมีร่องรอยของการที่ว่ามือของนายพอที่เปื้อนเลือดของโดโรธีนะครับก็มีการไปสัมผัสตามร่างกายตามจุดต่างๆนะครับทำให้มันดูแล้วรู้ว่ามันน่าจะมีการเกิดการที่ทำเรื่องอย่างว่าขึ้นหลังจากที่โดโรธีเสียชีวิตไปแล้วและเขาค่อยกระทำตนเองเพื่อเป็นการหนีความผิดนั่นเองซึ่งนี่เองนะครับก็คือโศกนาฏกรรมของเรื่องราวนี้แต่เดี๋ยวเราต้องไปฟังเรื่องราวกันต่อนะครับว่านายพอคนนี้เนี่ยเขามีที่มาที่ไปอย่างไรและผลกระทบที่มันเกิดจากเรื่องราวนี้ขึ้นเนี่ยมันมีอะไรส่งผลต่อสังคมของสหรัฐอเมริกาหลายๆอย่างเลยที่มันมีการกระทำออกมาโดยนายปีเตอร์บ็อกนาโดวิชนะครับเดี๋ยวเราต้องไปฟังกันต่อในวิเคราะห์เคสครับ
เรามาทำความรู้จักกับนาย paul snider กันก่อนเลย โดยนายพอลเนี่ยเกิดในปี 1951 ในเมืองแวนคูเวอร์ พ่อแม่ของเขาก็หย่าร้างตั้งแต่เขายังเด็กๆ แล้วเขาก็เรียนไม่จบอีกด้วย เพราะเมื่อเขาเนี่ยเข้าโรงเรียนจนถึงเกรด 7 เนี่ยก็ต้องลาออกด้วยปัญหาที่บ้านแล้วก็อะไรหลายๆอย่าง และเมื่อออกจากโรงเรียนแล้วเนี่ยแน่นอนว่าเขาก็จะต้องหางานทำแล้วก็เลี้ยงดูตัวเองมาตลอดนะ มันก็เลยทำให้ลักษณะของนายพอลในสมัยก่อนเนี่ยค่อนข้างที่จะผอมแล้วก็ดูซูบ มากๆเลย จนมีอยู่ช่วงนึงเขาเนี่ยก็ได้หันมาดูแลตัวเองมากขึ้นเรื่อยๆ ประกอบกับเมื่ออายุมากขึ้นแล้วก็โตขึ้นเนี่ยมันก็กลายเป็นผู้ชายที่ค่อนข้างที่จะมีรูปร่างแล้วก็หน้าตาที่ดี และเมื่อเขาเนี่ยก็ไปรวมตัวกับกลุ่มเพื่อนๆเขาอีก แถมยังเที่ยวไนท์คลับต่างๆเนี่ยก็ต่างรู้ดีนะว่าผู้ชายแก๊งนี้เนี่ยมักจะได้รับความสนใจเนี่ยจากสาวๆเป็นจำนวนมาก จนกระทั่งช่วงหนึ่งเขาเนี่ยก็ได้มีธุรกิจเล็กๆของเขาธุรกิจหนึ่ง ซึ่งมันเป็นธุรกิจที่หาผู้สนับสนุนลงเงินทุนไปกับงานแสดงรถยนต์ที่งานอะไรทำนองนี้ แต่แน่นอนว่างานที่เขามีอยู่ณตอนนั้นน่ะมันก็ไม่เพียงพอสำหรับเขานะ ถ้าพูดถึงเรื่องของเม็ดเงิน มันก็เลยทำให้เขาเนี่ยจะต้องไปติดต่อกับแก๊งค้ายาแก๊งหนึ่งในเมือง ซึ่งการเข้าหาของเขาในครั้งนี้เนี่ยแน่นอนว่าเหมือนกับต้องการที่จะให้แก๊งค้ายาเนี่ยหนุนเขาในเรื่องของเงินอีกทีนึง หรือต้องการที่จะร่วมธุรกิจด้วยนั่นแหละ เพื่อที่จะหาเงินเพิ่มแล้วก็มีเงินได้เยอะแล้วก็รวยไวอะไรทำนองนี้ แต่มันกลายเป็นว่ามันดูเหมือนกับไม่ราบรื่นสักเท่าไหร่ เพราะตัวของเขาเองเนี่ยเวลาที่เข้าไปในแก๊งดูเหมือนกับไม่ค่อยมีประสบการณ์ และในขณะเดียวกันเนี่ยก็ไม่ได้แตะต้องตัวสินค้าหรือตัวยาหรืออะไรเลยด้วยซ้ำมันก็เลยทำให้การทำงานร่วมกันเนี่ยมันก็เป็นไปยากลำบากนะ และที่สำคัญวงการนี้เนี่ยก็ไม่มีใครเชื่อใจใครอีกด้วยนะ ต่อให้เขาจะมีการวางเงินไปก่อน หรืออะไรก็แล้วแต่สุดท้ายเนี่ยเขาก็ต้องโดนโกงอยู่ดี แล้วมันก็จบลงตรงที่ว่าเขาก็กลับมาเป็นนายพอลคนเดิมที่ใช้ชีวิตไปเรื่อยๆนะโดยที่ไม่ได้มีจุดหมายปลายทางอะไร จนเขาเองเนี่ยก็ต้องย้ายจากเมืองที่เขาอยู่ที่ทำธุรกิจที่ลอสแองเจลิสเนี่ยก็ย้ายกลับมาที่แวนคูเวอร์ แล้วการกลับมาในครั้งนี้ของพอลนั่นแหละมันก็เลยทำให้เขาเนี่ยได้เจอกับโดโรธีหรือว่าเหยื่อของเรานั่นเอง ซึ่งณตอนนั้นเนี่ยมันก็เป็นช่วงปี 1978 นะที่นายพอลแล้วก็เพื่อนคนหนึ่งเนี่ยได้ย้ายกลับมาที่แวนคูเวอร์แล้วก็ได้ไปร้าน Dairy Queen ตอนนั้นเนี่ยเขาเนี่ยก็ไปสะดุดตากับผู้หญิงคนนึงนะที่มีรูปร่างหน้าตาเนี่ยสวยมาก ผมเนี่ยก็บลอนด์แล้วหุ่นเนี่ยก็ดีมากๆเลย มันก็เลยทำให้เขาเนี่ยรู้สึกชอบเธอมากๆ โดยคนคนนั้นก็คือโดโรธีของเรานั่นเอง แต่สิ่งที่เขามองผู้หญิงคนนี้เนี่ยมันแตกต่างจากผู้ชายมองผู้หญิงอื่นๆนะ เพราะว่าสิ่งที่เขาได้พูดกับเพื่อนเนี่ยไม่ได้พูดในเชิงลักษณะชู้สาว แต่พูดในลักษณะทำนองที่ว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ยสามารถที่จะทำเงินให้กับเขาได้ โดยณตอนนั้นเองเนี่ยโดโรธีอายุเพียงแค่ 18 ปีเท่านั้น ซึ่งมันห่างจากเขาเนี่ยถึง 9 ปีเลยทีเดียว ถ้าบอกว่ามันเป็นการแบบพูดคุยกันเพื่อเชิงจีบเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะแปลกๆนิดนึงเนาะ เพราะว่าในสมัยก่อนเนี่ยมันไม่ค่อยจะมีรักต่างวัยแบบที่ห่างกันขนาดนี้ และในขณะเดียวกันเนี่ยในมุมมองของโดโรธีเนี่ยตอนนั้นเนี่ยเธอเองเมื่อได้เห็นพอลครั้งแรกเนี่ยก็เรียกได้ว่าค่อนข้างจะสะดุดตาเลย เพราะพอลเนี่ยเป็นคนที่ดูแลตัวเองดี แล้วก็เป็นผู้ชายคนหนึ่งที่ค่อนข้างหล่อเลยแหละ มันก็เลยทำให้เธอเนี่ยรู้สึกว่าก็ ครั้งแรกที่เจอเนี่ยก็รู้สึกดีแล้วก็รู้สึกชอบแล้วนะและด้วยความที่ตัวของโดโรธีเองก็ค่อนข้างที่จะมีปัญหาเรื่องครอบครัวด้วยเพราะเธอเองก็เป็นเด็กสาวบ้านนอกและที่สำคัญเนี่ยพ่อกับแม่ก็ทิ้งไปตั้งแต่เด็กด้วยและบังเอิญมาเจอกับพอลซึ่งนายคนนี้ค่อนข้างที่จะเข้าหาผู้หญิงเป็นนะเปเธอเลี้ยงดูเธออย่างดีแถมยังตามจีบด้วยการใช้ให้อัญมณีต่างๆให้แหวนบุษราคำรวมถึงเพชรนะแล้วก็มีพาไปกินข้าวมื้อดีๆดินเนอร์หรูๆมันก็เลยทำให้เธอเนี่ยประทับใจนายพอลมากๆแล้วก็ยินยอมคล้อยตามในที่สุดและสิ่งที่เขาทำกับเธอเนี่ยมันก็เป็นเหมือนกับ step ผู้หญิงคนอื่นๆที่พอลเนี่ยก็เคยดูแลมาแล้วนะซึ่งถ้าจะให้ขยายความอีกนิดนึงก็คือว่าในช่วงที่พอลเตร่เนี่ยพอลเองเนี่ยก็เคยที่จะมองหาผู้หญิงสวยๆนะแล้วก็ทำการเหมือนกับพาผู้หญิงคนนี้เข้าไปยังนิตยสารเพย์บอยหรือส่งใบสมัครเพื่อที่จะให้ไปถ่ายรูปเปลือยนั่นแหละแล้วเหมือนกับเขาเป็นผู้จัดการแล้วก็เขาเป็นคนจัดการคิวแล้วก็เงินทั้งหมดนะถึงแม้ว่าจะไม่มีหลักฐานก็ตามว่านายพอลเนี่ยเคยดันผู้หญิงแล้วดังเปรี้ยงปร้างเลยไหมแต่กับโดโรธีเนี่ยพอมองว่าพอลน่าจะปั้นเธอได้แล้วแน่นอนว่าเรื่องราวเนี่ยมันก็ดูเหมือนกับจะไปในทิศทางที่พอลเนี่ยต้องการแล้วนะถ้าหากว่าไม่เกิดเหตุการณ์ที่ไดมอนด์ได้เล่าไปก่อนหน้านี้ด้วยแรงหึงของตัวเองซะก่อนแม้กระทั่งตัวของ hugh haffner เจ้าของ Playboy เนี่ยก็ได้ออกมาพูดถึงเรื่องนี้เหมือนกันนะว่าพล็อตเรื่องที่นายพอลเนี่ยได้ทำกับโดโรธีเนี่ยมันเป็นเหมือนกับผู้ชายคนหนึ่งที่พาหญิงสาวบ้านนอกเนี่ยเข้ามาอยู่ในเมืองใช้ชีวิตหรูหราแต่ก็อยู่ได้เพียงแค่ชั่วครู่ชั่วคราวเท่านั้นแล้วเมื่อพอลรู้สึกไม่ปลอดภัยแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยกำลังจะหมดหน้าที่เขาเนี่ยกำลังจะหมดประโยชน์จากผู้หญิงคนนี้หรือผู้หญิงคนนี้ไม่สามารถทำประโยชน์ให้เขาแล้วมันก็เลยเป็นอีกหนึ่งแรงจูงใจที่ทำให้เขาเนี่ยจะต้องทำการลงมือกับเธอซะซึ่งเรื่องราวเนี่ยมันก็น่าเศร้าเพราะว่าหลังจากที่เธอเนี่ยได้จากไปแล้วในเดือนสิงหาคมปี 1981 มันมีภาพยนตร์อยู่เรื่องหนึ่งนะที่โดโรธีได้ทำการแสดงไว้ แล้วมันยังไม่จบแต่ว่ามีการปล่อยออกฉายไปแล้วซึ่งณตอนนั้นเนี่ยก็หลังจากที่เธอจากไปเนี่ยก็มีการปล่อยหนังเรื่องนี้ออกมาซึ่งหนังเรื่องนี้ที่เธอได้เล่นหรือภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยมีชื่อว่า They All Lark ซึ่งมันเป็นภาพยนตร์แบบแนว romantic comedy เนี่ยแหละแต่มันก็ถูกฉายได้เป็นแค่บางส่วนบางตอนเท่านั้นนะว่ากันว่ามีบางตอนเนี่ยก็ถูกถอดออกไปเหมือนกันแล้วหนังเรื่องนี้เนี่ยแทนที่มันจะถูกฉายในทุกๆพื้นที่เนี่ยมันกลายเป็นว่าถูกจำกัดวงนะฉายไปแค่บางภาคเท่านั้นนะซึ่งอันนี้เนี่ยก็ไม่รู้นะว่าเพราะอะไรหรืออาจจะเป็นเพราะว่าตัวแสดงของตัวหรือตัวเอกของเรื่องเนี่ยมันจากไปแล้วหรือเปล่าก็ไม่รู้นะและแล้วหลังจากนั้นบ็อกดานโนวิชเนี่ยเขาก็พยายามที่จะเหมือนไล่ซื้อลิขสิทธิ์หนังเรื่องนี้แล้วก็เอามาเปิดฉายเพื่อที่จะแบบให้แสดงทั่วประเทศนะซึ่งณตอนนั้นเนี่ยเหมือนหลังจากที่แบบเธอได้เสียชีวิตลงไปแล้วถึงแม้ว่าพอหนังเนี่ยเหมือนแบบได้ทำการแบบ marketing โฆษณาแล้วก็เอาออกมาฉายอีกครั้งหนึ่งเนี่ยมันก็ได้รับคำชื่นชมหรือว่ามีคนเนี่ยสนใจจำนวนมากแล้วก็มองว่าเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นผลงานของเขาอีกเรื่องนึงเลยนะที่บทเนี่ยมันดีมากนะก็มีการแบบวิจารณ์หนังต่างๆนานา แล้วมันดูเหมือนจะไปได้ดี แต่สุดท้ายแล้วในปี 1985 เนี่ยมันกลายเป็นว่าตัวเขาเองหรือผู้กำกับของเราเนี่ยกลับล้มละลาย ซึ่งมันทำให้ตัวเขาเนี่ยก็ต้องสูญเสียทุกอย่างไป รวมถึงบ้านหรือที่สุดท้ายที่เขาเนี่ยได้ใช้ชีวิตร่วมกับโดโรธีก็ต้องถูกขายออกไป แล้ว 4 ปีหลังจากที่โดโรธีจากไปเนี่ยมันก็มีสิ่งหนึ่งเกิดขึ้น นั่นก็คือมีคนเนี่ยเขียนหนังสือแล้วก็เป็นเขียนเรื่องราวชีวประวัติต่างๆนี่แหละ ที่เกี่ยวข้องกับโดโรธีหรือว่าตัวของเหยื่อของเรากับผู้กำกับคนนี้หรือว่าบ็อกดานโนวิชของเรานั่นแหละ ว่ามันมีเรื่องราวความเป็นมาอะไรยังไง ซึ่งหนังสือเรื่องนี้เนี่ยมันมีชื่อว่า The Killing of the Unicorn Dorothy 1960 ถึง 1980 จริงๆ หนังสือเล่มนี้ที่ออกมามันก็เป็นเหมือนกับชีวประวัติของเธอนะว่าเธอเนี่ยโด่งดังมาได้ยังไง ใช้ชีวิตยังไง แล้วก็มีนิสัยหรือการทำงานเป็นยังไงบ้างอะแล้วแน่นอนว่าหนังสือเล่มนี้เนี่ยคือเนื้อหาหรือการอ้างอิงเนี่ยเอามาจากบ็อกดานโนวิชนะ ซึ่งถ้าจะให้พูดก็คือเหมือนกับเป็นแฟนคนใหม่หรือเป็นชู้ของเธอเนี่ยแหละ มันก็เลยทำให้ในหนังสือชีวประวัติเล่มนั้นเนี่ยมันก็จะมีการเขียนหรือพาดพิงถึงคนอื่นๆด้วย ไม่ว่าจะเป็นอดีตสามีหรือนายพอลของเรา รวมถึงฮิวซึ่งเป็นเจ้าของ Playboy ด้วย โดยในหนังสือเนี่ยพูดพาดพิงในลักษณะประมาณว่าจริงๆเจ้าของ Playboy เนี่ยก็ไม่ได้เป็นคนดีอะไรนะ เพราะว่าตัวของโดโรธีเนี่ยก็เคยถูกเจ้าของเนี่ยล่วงละเมิดเหมือนกันในช่วงที่เธอเนี่ยอายุ 18 ปีก็คือช่วงที่เพิ่งเข้าวงการใหม่ๆเลยด้วยซ้ำ แถมตัวของเจ้าของ Playboy ยังมีรสนิยมทางเพศที่ค่อนข้างที่จะประหลาดอีกด้วย แล้วคฤหาสน์หลังนั้นเนี่ยมันก็เป็นเหมือนกับเป็นการเรียกผู้หญิงแล้วก็ไปทำสิ่งที่ไม่ดีสักเท่าไหร่รวมถึงยังมีมุมมองเรื่องอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับโดโรธีแล้วก็พอลด้วยว่าจริงๆแล้วสองคนนี้เนี่ยที่แต่งงานกันมันเป็นการแต่งงานเพื่อผลประโยชน์ของพอลมากกว่านะเพราะถ้าเท่าที่ฟังเรื่องราวตั้งแต่แรกเลยมันเป็นในลักษณะเหมือนผู้ชายเนี่ยแต่งงานเพื่อให้ผู้หญิงอยู่ด้วยและให้ผู้หญิงหาเงินให้ผู้ชายใช้โดยหนังสือเล่มนั้นเนี่ยก็จะถูกพาดพิงในลักษณะทำนองนี้แต่แน่นอนว่าเจ้าตัวทั้งสองคนเนี่ยก็ไม่มีใครอยู่แล้วนะทุกคนก็จากไปหมดแล้วมันก็ทำให้แบบไม่มีใครมาโต้เถียงได้ว่าในหนังสือเล่มนี้ที่เขาเขียนมาหรือตัวของนายคนนี้เขียนขึ้นมาเนี่ยมันจริงแท้แค่ไหนแล้วมันก็กลายเป็นว่าเรื่องราวของเธอเนี่ยก็น่าเศร้านะก็จบลงตรงที่ว่าโดนผู้ชายเนี่ยหลอกไปหากินซึ่งมันก็เป็นอะไรที่แบบค่อนข้างที่จะแย่มากๆเลยแล้วก็อย่างที่บอกไปว่าด้วยความที่เรื่องราวของเธอเนี่ยมันมีหลายมุมมองที่มันน่าสนใจนะแล้วก็ทำให้นอกจากที่มันจะมีหนังสือเกี่ยวข้องกับเธอแล้วเนี่ยมันก็ยังมีภาพยนตร์เรื่องอื่นๆที่ใช้พล็อตเรื่องจริงเรื่องนี้เนี่ยเอาไปสร้างต่อด้วยซึ่งภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยมันที่อ้างอิงมาจากเรื่องจริงเรื่องนี้เลยถ้าเพื่อนๆสนใจเนี่ยก็ลองไปหาดูกันได้นะชื่อเรื่องว่า Death of the Centerfold The Dorothy Story นะก็ลองไปหาดูกันได้และยังมีภาพยนตร์ในเชิงสารคดีอีกเรื่องหนึ่งด้วยซึ่งมันก็เป็นเรื่องราวของตัวโดโรธีเองเนี่ยแหละในเรื่อง Star 80 ซึ่งเรื่องนี้ก็เก่ามากเลยนะตั้งแต่ช่วงแบบปี 1983 นะ อันนี้คือเท่าที่เขาอ้างอิงมา ซึ่งถ้าใครสนใจเนี่ยก็ลองเอาชื่อเรื่องเนี่ยไปหาดูต่อกันได้ ไม่ว่าจะเป็นทั้งภาพยนตร์แล้วก็ภาพยนตร์ในเชิงสารคดี แล้วเรื่องราวของเธอเนี่ยก็จบลง
ก็จบไปกันแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวที่พวกเราเนี่ยนำมาเล่ากับทุกคนฟังกันในวันนี้
ใช่แล้วนะคะ ก็เป็นอีกเรื่องนึงเลยนะที่ทำให้เรารู้สึกว่าไว้ใจใครไม่ได้จริงๆเลยนะ
มันก็ไม่เชิงว่าเป็นเรื่องที่ไว้ใจไม่ได้หรอกแต่ว่ามันเกิดจากว่าตัวเธอเองเหมือนกับตาสว่างเนาะพอไปเจอคนที่ดีขึ้นกว่าสามีของตัวเองอ่ะก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะหรือจริงๆแล้วที่ผ่านมาที่เพื่อนๆหรือคนรอบข้างหรือผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยคอยเตือนจะเป็นเรื่องจริงทำให้เธอเนี่ยก็ไปกับคนที่เป็นผู้กำกับเนาะ
แต่จริงๆมันก็พอเข้าใจได้ เพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นหรือช่วงแรกเนี่ยเธออายุน้อยมาก แล้วพอเธอเนี่ยถูกใครสักคนหนึ่งหยิบยื่นโอกาสให้
อืม
แล้วมันไปในที่ที่มันดีกว่า มันก็โอกาสที่จะไปด้วยมันก็สูงอยู่แล้วไง
อืมแล้วประกอบกับว่าเธอเนี่ยมาจากแบบพูดง่ายๆคือเหมือนกับต่างจังหวัดเนาะเธอก็อาจจะมีความใสซื่อกว่าคนที่อยู่ในเมืองแต่ไม่ได้เกี่ยวว่าเธอโง่หรือเธอฉลาดเนาะแค่เป็นเรื่องราวของการที่ว่าคนที่ไม่ได้อยู่ในเมืองเนี่ยส่วนใหญ่จะมีความซื่อสัตย์หรือว่าซื่อใสอะไรบริสุทธิ์อะไรอย่างเงี้ยมากกว่าคนในเมืองอยู่แล้วเพราะคนในเมืองก็จะเจอแบบผู้คนเยอะแยะมากมายมิจฉาชีพคนหลอกลวงอะไรอย่างเงี้ยก็ทำให้มีความแบบประสบการณ์มากกว่า
แล้วก็อย่างที่ฝนได้เล่าไปว่าจริงๆว่าเธอเองก็ค่อนข้างที่จะทำงานเลี้ยงดูตัวเองมาตั้งแต่เด็กอยู่แล้ว แล้วก็พ่อกับแม่ก็คือก็ทิ้งเธอไปด้วยอะไรเงี้ยฝนว่ามันก็เป็นส่วนหนึ่งนะที่มันทำให้เหมือนกับว่าเธออาจจะขาดคนที่ให้คำแนะนำ
ใช่แล้วครับก็ถ้าเพื่อนๆที่ฟังมาจนถึงตอนจบแล้วเนี่ยก็คิดเห็นอะไรยังไงก็มาร่วมพูดคุยกับพวกเราได้ที่ด้านล่างนะครับ
แล้วก็เหมือนเดิมนะคะ ใครที่ชอบคลิปนี้นะ หรืออยากจะมาคอมเมนต์พูดคุยกับพวกเรานะคะ สามารถที่จะคอมเมนต์ได้นะ ด้านล่างนี้เลย หรืออยากฟังเรื่องไหนเป็นพิเศษนะคะ พิมพ์มาบอกได้เลยค่ะ
ใช่แล้วครับแล้วเดี๋ยวไปรอติดตามรายการครามข้างบ้านของเรานะครับตอนนี้เนี่ยพยายามปล่อยออกมาเรื่อยๆเนาะหลังจาก EP ที่แล้วที่เป็นคดีที่หมอหมูเนี่ยมาเล่าให้กับทุกคนฟังกันก็มีปัญหาทางเทคนิคนิดหน่อยที่ไดมอนด์อัดเสียงแล้วแบบมันอาจจะแบบมีปัญหาหรือไม่ค่อยชัดอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวจะกลับไปปรับปรุงใน
ค่ะ
EP ถัดๆไปนะครับ
แต่ EP ถัดไปเนี่ย เราได้คนที่จะมาเล่าให้ฟังแล้วนะคะ เกสของเราเนาะ ก็ต้องรอลุ้นกันนะคะว่าเรื่องราวเนี่ยมันจะเข้มข้นขนาดไหนนะคะ ในอีกรายการหนึ่งที่มีชื่อว่า
ครามข้างบ้านนั่นเองครับ
และเหมือนเดิมนะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ อยากมีส่วนร่วมกับรายการใหม่ สามารถทิ้งเรื่องราวและช่องทางการติดต่อได้ในทุกช่องทางที่ Diamond ใส่ไว้ให้ได้เลยนะคะ
ใช่แล้วครับถ้าฟังมาจนถึงตอนจบคลิปในวันนี้แล้วเนี่ยเพื่อนๆที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม
เหมือนเดิม กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจกับพวกเราด้วยนะคะ
ใช่แล้วครับแล้วเดี๋ยวไปเจอกันใหม่ใน EP หน้าสำหรับวันนี้เนี่ยพวกเราต้องขอลากันไปก่อนนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ